วัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเป็นเพื่อนสามีนะคะ ลงไปรับยา เพราะวันก่อนมาเจาะเลือดไว้ สามีเป็นเบาหวานทุก 3 เดือนจะต้องมาตรวจโรคที่หน่วยตรวจโรคของที่ทำงานเดิมเขานะคะ ก็เราไม่ต้องลงไปค่ะ เพราะว่ามันคนเยอะ เวลาไปนั่งเราก็ไม่ทราบ เรา save ตัวเอง เพราะเราสวแล้วเนาะ อันไหนที่จะ save ได้เราก็ save ไม่ให้เราติดโรคได้ง่าย เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกัน save เนาะ รอคงจะประมาณเกือบ 2 ชั่วโมงประมาณนี้แหละค่ะ เพราะรอคุณหมอมา 9 โมงแล้วก็ตามคิวนะคะ ประมาณนี้รอที่รถนะคะ ที่ในลานจอดรถตรงหน้าโรงเรียนนายร้อยเก่า <laughs> ตรงนี้เลยนะคะ ถนนราชดำเนินหน่วยตรวจโรคตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในยุคโควิดนี้ถ้าเรา save ได้จำเป็นต้องออกจากบ้านก็ต้องออก ส่วนตลาดมันปิดหลายตลาด เราสวลูกหลานน้องนุ่ง ก็เป็นห่วงก็ส่งอาหารส่งเสบียงถุงยังชีพมาเพื่อนที่อยู่ต่างจังหวัดส่งมะม่วง ส่งขนม ส่งปลาบางคนก็ปลาแห้งปลาอะไรมาต้องขอบคุณมากนะ ที่อยากให้เรา save เพราะเราอยู่ในพื้นที่เสี่ยงเนาะเพื่อนฝูงน้องนุ่งลูกหลาน ก็ยังเป็นห่วงขอบคุณมาก ๆ ที่เรารักกันถึงแม้เราจะไม่ได้อยู่ใกล้กันตอนนี้อยากจะไปหากันพบกันไม่ได้ไป ก็อยู่ต่างจังหวัดที่ไม่ได้เสี่ยงเท่ากรุงเทพรอบตัวรอบบ้านแล้วไปตรงไหนก็ปิดตลาดปิดอะไร ก็ยังอุตส่าห์เป็นห่วงขอบคุณมากนะ ที่ส่งอะไรมาให้ บางคนมาขอที่อยู่ขอที่อยู่หน่อยอยากส่งขนมมาให้ทานก็ขอบคุณมาก อร่อยมากขนม ก็ทำทานขนมสดแต่ขนมแห้งบางจังหวัดที่ส่งมาให้ก็ขอบคุณเพื่อนมากนะคะ มะม่วงหลายรอบแล้วเพื่อนหลายคนมีมะม่วงบอกว่าปีนี้ มะม่วงไม่เป็นราคาเนื่องจากส่งออกนอกไม่ได้ก็ส่งมาให้ทานขอบคุณมากนะคะ ทั้งน้องๆและเพื่อนๆที่ส่งมาให้นะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะมะยงชิดก็ยังได้ทานตอนช่วงนั้นน่ะ ตอนที่ยังโควิดรอบแรกนะคะ แต่ช่วงนี้ก็มะม่วงนะคะ ก็ทำข้าวเหนียวมะม่วงให้ลูกๆหลานๆที่กรุงเทพทานก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะคะ น้ำใจของเพื่อนๆเรามีให้กันเสมอ คิดถึงทุกคนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ